ภูมิคุ้มกันที่ดีคือการรู้จักตัวเราให้มากพอ
คอร์สออนไลน์ราคาพิเศษ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สูตรแห่งความสำเร็จ ก้าวใหม่ด้วยใจของเทพ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ โดยครูเมลี่ เนื้อหา พลังจักรวาลคืออะไร การตั้งเป้าหมายใหญ่ให้เร้าใจ การค้นหาตัวตนของเรา การเปลี่ยนปัญหาให้เป็นพลังบวก การสร้างสิ่งแวดล้อมใหม่ การคุยกับคนภายใน การปล่อยวางและการเกิดใหม่ในร่างเดิม ความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยไม่ได้เกิดจากการทำงานหนักอย่างเดียว แต่เกิดจากการที่เรากล้าที่จะฝัน กล้าที่จะลงมือทำด้วยความเชื่อมั่น แล้วพบกันนะคะ